หน้ามันเยิ้มผิวหมองคล้ำใช้วิธีนี้นะครับ มีคนถามผมที่คลินิกเยอะมากเลยว่า ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่หน้าแห้งแต่มัน T-zone หรือหน้ามันทั้งหน้าเลยทำให้เวลาหน้ามันเนี่ยแต่งหน้าแป้งจะลอยทำให้ดูหมองคล้ำหรือแม้แต่ไม่แต่งหน้าก็ตามหน้ามันซับแล้วซับอีกซับมันแล้วซับอีกใช้ไม่รู้กี่แผ่นแล้ว มันก็จะหน้ามันอีกแก้ยังไงดีนะครับ ผมอยากจะบอกว่าง่ายนิดเดียวนะครับ วิธีที่หนึ่งคือ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าอากาศร้อนหน้าจะมัน คุณไม่สามารถเปลี่ยนอากาศประเทศไทยได้ แต่สิ่งที่คุณสามารถเปลี่ยนได้คือพยายามหลบที่อากาศร้อน เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่หลบที่อากาศร้อนยังไงซะอากาศร้อนจะทำให้หน้ามันแน่นอน วิธีที่สองคือใช้แป้งเหลวหรือแป้งแข็งชนิดที่ดูดซับความมันอ่ะบางคนก็เลยสอบถามว่า แล้วถ้าฉันไม่ได้ใช้แป้งเหลวไม่ได้ใช้แป้งแข็งเลยนะครับ ฉันแค่เป็นคนที่ล้างหน้าทาครีมทากันแดดจะทำยังไงดี ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่คุณจะต้องแก้คือคุณต้องเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ให้ช่วยดูดซับความมัน วิธีการอันแรกนะครับ ก็คือเวลาที่เราใช้ครีมกันแดด ให้ใช้ครีมกันแดดสำหรับผิวมัน ครีมกันแดดทั่วไปจะไม่แบ่งผิวแห้งกับผิวมันทำให้เวลาคุณใช้คุณจะสังเกตเห็นไหมหน้าคุณจะมันๆวาวๆหน้าเยิ้มๆง่ายดังนั้น ให้ใช้กันแดดสำหรับผิวมัน กันแดดที่ผมใช้ในคลินิกสำหรับผิวมัน หรือผิวมันเฉพาะ T-zone คือกันแดดที่ชื่อว่า Ultimate ดังนั้นเวลาใช้กันแดด Ultimate จะช่วยนะครับในการที่ทำให้ผิวหน้าไม่มันมากขึ้นหลังใช้กันแดด และข้อที่สามคือควรจะต้องใช้โทนเนอร์หลังล้างหน้านะครับ หลังล้างหน้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามคุณสังเกตเห็นไหมว่าหลังล้างหน้าไม่นาน คนที่มัน T-zone คนที่ผิวมันทั้งหน้าจะมีความมันมากขึ้นทันทีไม่เกินสองชั่วโมง บางทียังไม่ได้จะทาครีมเลยหน้ามันแล้ว สิ่งที่ทำได้คือการใช้โทนเนอร์ ถ้าใครก็ตามเป็นคนที่หน้าแห้งแต่มัน T-zone ให้ใช้โทนเนอร์เบอร์หนึ่งแต่ถ้าใครก็ตามมันทั่วหน้าเลย ให้ใช้โทนเนอร์เบอร์สี่แล้วเทคนิคการใช้ใช้แบบนี้ ถ้ามันเฉพาะ T-zone ให้ใช้โทนเนอร์เบอร์หนึ่งเฉพาะ T-zone ถ้ามันทั่วหน้าให้ใช้โทนเนอร์เบอร์สี่ทั่วหน้าได้เลยดังนั้นให้แยกนะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณสามารถทาครีมกันแดด Ultimate ต่อได้เลย จะช่วยทำให้ผิวหน้าคุณเนี่ยมันน้อยลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่งตลอดทั้งวัน และทำให้คุณใช้กระดาษซับมันน้อยลง ใครอยากดูโทนเนอร์เบอร์หนึ่งโทนเนอร์เบอร์สี่หรือ กันแดด Ultimate ก็ตามนะครับ สามารถพิมพ์คำว่าหน้ามันได้ ใน สิบ นาทีทีมงานผมจะไปให้ข้อมูลใน inbox แต่ถ้าหลังจาก สิบ นาทีแล้ว ทีมงานผมไม่ตอบให้ทักใน LINE at Doctor Team หรือ Inbox ของ Facebook โดยตรงได้เลย เนื่องจากวันนี้สินค้าขายดีถล่มทลายนะครับ ดังนั้น Inbox จะเยอะนิดนึงนะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันกับความรู้ดีๆแบบนี้หมอทีมคลิปหน้า สวัสดีครับ